ทางขึ้น อาคารสถานีตำรวจนครบาลเตาปูนนะครับมีเจ้าหน้าที่ รอรับแจกอยู่นะครับ ต้องไปลงทะเบียนนะครับถึงจะได้เบอร์นะครับเพื่อจับรางวัลใหญ่บนเวทีนะครับตอนนี้ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
หยิบไปเลยนะครับ
โรตี
มีโรตีมา
ผู้หมวดตกว่าที่ครับผม
อ๋อหมวดจิตใช่ไหม
ครับผมใช่
ว่าที่ผู้หมวดจิตจัดมานะครับโรตี
ครับก็เดี๋ยวสักพักจะเป็นพิธีเปิดนะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญทางผู้บังคับบัญชา และก็คณะกกตรสน.ตะปูนนะครับก็ standby ด้านข้างเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าใกล้เวลาแล้วถ้าพร้อมเพรียงกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเชิญขึ้นเวทีเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ตำรวจมีแจก
อะไรครับหมายถึงกล้องอ๋อ
หมวก
หมวกนะครับ แจก
เกาะแล้วครับจะเกาะ
เพื่อเกาะ จะแจก
แล้วปืน
เพื่อเอง
อะไรนะครับ
แจกของหลวงแจก
อ๋อแจกอ๋อของหลวงแจกเข็มขัดนะครับเข็มขัด
นะของหลวงแจกเข็มขัดก็แจก
อันนี้พูดเรื่อง จะบอกว่ามีแจกครับใครอยากจะเป็นตำรวจเนี่ย
นะครับ
ต้องมาสอนอตะปูนะครับถึงจะแจก
ใช่ที่อื่นไม่แจกที่อื่นซื้อเองนะครับ
แต่น้องก็ไม่
นะที่มีประชาชนทำไมมากที่สุด
แม่น้อย
เกลียดที่สุดนี่ตอบไปตรงนี้บอกเกลียดที่สุดเลยจะมาอยู่ในงานตำรวจ นะแต่เวลาเดือดร้อนขึ้นมา นึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก มันแปลกนะเวลาลงในเพจลงในโอ้ย
แม่อุ๋ยแม่อุ๋ยแม่อ๋อยกับแม่อุ๋ย
เอา เด็กมาแจ้งผู้ปกครองหายครับ
เอาครับเด็กผู้ชายใส่เสื้อลาบูบูสีเขียวครับผมมาลอง
ผู้ปกครองชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
เองก็ไม่ได้เกิดมาเป็นลูกคนรวยนะฮะแต่ลุงออสเลือกที่จะทำเลือกที่จะเดินได้นะฮะก็ให้เด็กกตัญญูคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นเด็กดีขยันเรียนหนังสือนะฮะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะ ลุงออสเนี่ยทำงานตั้งแต่ป .4 นะ ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่ป .4 จน สร้างฐานะได้นะวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะฮะแล้วก็
ก็กราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับ ที่เป็นเกียรติในพิธีเปิดงานวันเด็กประจำปี 2568 ในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับ ก็ ในบนเวทีนะครับจะสังเกตเห็นมีผู้บังคับบัญชาและก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณพิชัยสุนทรนำพลนะครับ รองประธานกกตลกล่าวให้โอวาทกับเด็กและเยาวชนในวันนี้สักนิดหนึ่งครับพี่ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้รู้สึก มีความยินดีที่ได้เห็นน้องๆมามากกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ ก็ขอให้น้องเป็นเด็กดีของพ่อแม่ แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
พี่หนุ่ยของเราจะพูดน้อย นิดนึงนะครับลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกสรายุทธมั่งเรืองนะครับผู้กำกับสน.เตาปูนครับกล่าวให้โอวาทกับเด็กนะครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนในพื้นที่นะครับ ที่ร่วมการจัดงานวันเด็กในครั้งนี้นะครับ ก็วันนี้มีนะครับทั้งของรางวัลนะครับ ทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับ ก็ขอให้ ทุกครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ดูแลบุตรหลานของเราให้ดีนะครับห่างไกลกับยาเสพติด แล้วก็ตอนนี้นะครับพิษภัยของภัยออนไลน์นะครับ มีมากนะครับ
อะไร กลัวเหรอไม่กลัวไม่กลัว เออไม่กลัวป้าอยู่นี่ไง เออแป๊บนึง
ครีมทาให้น้องหน่อยขาน้องแพงขาน้องแพง เอาครีมเย็นๆน่ะทาให้น้องได้เราไม่เชื่อ ไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนไปนั่งหาที่นั่งด้านหลังฮะ ไม่รู้หล่นอยู่แถวเนี้ยใครเก็บไปเถอะไม่เอาเก็บไปเถอะ
แดง
มาอย่าง
แดง
ไม่แดงใช่ไหม
แดง เขียว เขียว แดง
เห็นเลยเนี่ย
อย่ายืนงงลูกอย่ายืนงง
ประธานเอกหลอกนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ
เฮ้ยแดงแดงแดง ไอ้เขียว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  ไอ้เขียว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  เฮ้ย
เนี่ยเห็นเลยออกไป
แดง เฮ้ยเขียว เขียว แดง เฮ้ย
แล้วแต่
เขียว เขียว เอานะตั้งใจฟังนะ เขียว แดง
โอ้
เรียบร้อย
เห็นเลย อันนี้สองอันนี้หนึ่ง
สอง มาลูกมา
เดี๋ยวรับรางวัลจาก
มาตรงนี้ลูก
กกตนะครับอันนี้ที่หนึ่ง
อันนี้หัวโตไปไหมพี่โตไป
จะบอกนะว่าอยู่ป.1 ผมไม่เชื่อ ยังไม่เข้าเรียนด้วย ดื้อเนี่ยนะ
ครบแล้วนะครับพอแล้วพอแล้วนะ เดี๋ยว ช้าลูกออก
คนไหนเชิญนะครับเชิญนะ
ไม่มือไม่มือไม่มือ
ได้เลยครับ
เขียว เขียว แดง แดง
เด็กๆเด็กๆชูมือหน่อยครับชูมือหน่อยเย้ เอาเย้
ขอเสียงปรบมือให้กับสสการอีกสักท่านครับนะครับสักครั้งหนึ่งนะขอบคุณครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มา ดีมากดีมาก
โอเค อย่ายอมเอาให้สู้เลย นี่คือการทรมานเด็กไปอีกอย่าง
ผมเห็นแล้ว ให้เปลี่ยนท่าบ้างเปลี่ยนท่าบ้างเฮ้ยเปลี่ยนท่าบ้างเฮ้ย
เปลี่ยนท่าด้วยเปลี่ยนท่าด้วย
เปลี่ยนท่าบ้างเปลี่ยนท่าบ้าง
เห็นไหม มาแล้วอันนี้แซงแล้วอันนี้แซงแล้วอย่ายอมอย่ายอม
เออ
ทีมงานเปิดเพลงก่อนนะทีมงานเปิดเพลงก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
กลับด้วยดิ
เฮ้ยออกห่างเลยออกห่างเลยออกห่าง
อย่ามองเก้าอี้เลยเฮ้ย เต้นเต้นเต้น จ้องแต่เก้าอี้อย่างเดียวเลย โอ้
ตอนนี้มีทั้งสิงโตใหญ่สิงโตเล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราได้รับชม สิงโตและมาโตนะครับ สิงโต สิงโตหลายและสิงโตนะครับ
ตอนนี้มังกรกำลังเดินไปประกวดนะคะ ตอนนี้มีมังกร3ตัวเลย
ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบมังกรหรือสิงโตนะครับ อยากจะเป็นสิริมงคลนะครับ
ซ้ายมองขวาสรีระอย่างนี้
นี่
การดูการจ้อง นี่ฮะ
ชื่นชอบนะครับสิงโตนะครับจะ ได้นะครับ
เอาเงินรางวัลใส่ใน จานทองเลย
ใน ของเราเลย
ใครชอบเราเอาเงินรางวัลใส่จานทองเลย
เฮ้ยไอตัวนี้มาไงวะเนี่ย
ครับวันนี้ก็เป็นการแสดงนะครับ
ตบมือหน่อย
คู่จะมีการ
โอ้โห
สิงโตขึ้นไปปีนบนเสานะครับ ซึ่งสูงน่าจะประมาณ 10 เมตรนะครับ ท่านใดสนใจที่จะดูนะครับ เชิญมาได้นะครับซอยเอื้อเกษตรนะครับ
นี่ฮะสรีระสิงโตนี่พญาราชสีห์ของเรา
ครับผม
นะ หลายท่านอาจดูใน YouTube วันนี้เรานำให้มาเด็กๆได้ดูเลยเป็นวันเด็กด้วย
เป็นดูแบบสดๆนะครับวันนี้
ใช่จับต้องได้นะฮะ
ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
แต่ห้ามลอกเลียนแบบ
ใช่ครับยาก
ชุดหลังๆนี่พี่ดูไม้เกือบ12 เมตร
เดี๋ยวเด็กก็ขึ้นไปเลียนแบบไม่ได้นะ
โอ้ไม่ได้พี่เดี๋ยว
ไม่
พี่ขึ้นไปต่อผมก็ได้ <laughs>
กล้า ชื่นชอบนะครับมอบรางวัลให้กับสิงโตได้แล้วก็หยิบทองในจานไปได้เลยในจานไปได้เลย
ครับ รางวัล
ครับผม
วางในจานเลย
ครับผม
เดี๋ยวสิงโตจะได้คาบรางวัลทีเดียว
ครับผม
เอามือหน่อยแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสิงโตของเราด้วย
อันนี้ก็เรียกสิงโตไข่กลมา
ครับ
เราเล่นดัดแปลงเหมือนอย่างต่างประเทศเขา
อ๋อครับ
ที่มีการแข่งขันกันอยู่
ฮะ
นะฮะแต่ของเราสิงโตไทยจะเป็นอย่างนี้ฮะต่อตัว ผาดโผน
นี่พี่ครับรบกวนนะครับ
เอาวางในจานเลยวางในจานเลย
หยิบทองได้เลยนะฮะพี่เป็นสิริมงคลนะครับเอาวาง
หยิบทองได้เลยครับนี่ครับหยิบไปเลยฮะ
ให้พี่หยิบทองไปเลยครับโอเคครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับจะมอบรางวัลนะครับเชิญมอบในถาดหรือในจานได้เลยแล้วก็นำทองไปเป็นสิริมงคล นะครับ
นี่โอ้โห
สิงโตหอบอยู่นะไม่ได้สิงโตขี้เกียจนะครับผมเข้าใจผิดนะฮะ นึกว่ามันเหนื่อยมัน
สลบฮะ
คาบเงินนะครับคาบเงินคาบทองนะครับขึ้นมานะครับ
มาอีกแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ว่า
วางได้เลยครับวางได้เลยนะครับ
จะเอา
อีกเอาไปได้เลยนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคล
มาให้สิงโตนะครับ นะครับตอนนี้ เชิญได้นะครับที่บ้าน ซอยเชื่อมประเสริฐนะครับ
สิงโตไปคารวะถึงที่นะครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับขอบคุณประธานขวัญขอบคุณพี่ยอดด้วยนะ น้องกดหลบกันนิดนะฮะเดี๋ยวสิงโตรับมังกรจะต้องนะครับ หลบก่อนนะหลบก่อน น้องหลบก่อนนะครับ หลบ ครับหลบครับ
เจ้าภาพอยู่ด้านนู้นครับ เฮ้ยมึงเต้นผิดไปเดี๋ยวหัวเฮ้ยหวานมาดีเลย
มันยังงงเจ้าภาพอยู่ด้านนู้น
เจ้าภาพด้านนู้นมึงเต้นหาอะไรวะเนี่ย โอ้โห
ยังจับจุดอยู่จับจุดอยู่
วันนี้พญาราชสีห์ของเราเนี่ยเดี๋ยวมาดูการใช้ป้ายอวยพรวันนี้เราจะแจกก้อนทองให้กับพ่อแม่พี่น้องหมดเลย
ดีนะ เพื่อเป็นสิริมงคล
ใช่ครับ เป็นเดือนตุลา
ครับพี่ครับพี่ครับ
โตอาปากหน่อยอ้าว
ไม่อยากให้ ที่ปากอ๋อ
ซึ่งความสูงดูแล้วน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า10 เมตร
คุณแม่ครับขอบคุณด้วยครับ
ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับจะ
เป็นสิริมงคลนะคุณแม่นะเป็นสิริมงคล
ได้นะครับ ที่ซอยเชื่อมประเสริฐนะครับ
นะครับ
เดี๋ยววันนี้พยายาม
โอ้นี่นะครับโอ้
เดี๋ยวเราแจกหมวดให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาได้ชมสิงโต ต้องลอดใต้ท้องมังกรด้วย
เป็นสิริมงคลอย่างแน่นอน
ครับ คนจีนนี่ชอบมากนะ
ครับเฮงเฮงเฮง
เขาเรียกมังกรนี่ภาษาจีนเรียกว่าเล้ง
เล้งอ๋อ มังกรแปลว่าเล้ง
เล้งไม่ใช่เล้งกระดูกหมูนะพี่
ไม่ใช่ต้องเล้ง
ที่โกงไม่ทราบว่าจริงหรือปลอมนะครับตอนนี้ เงินรู้สึกจะ
นะครับ
รัวกองเลยครับรัวกองครับ
เต็มน้ำเต้าแล้วมั้งครับเนี่ย
โอ้
รัวรัว
ดูไม่ออกเลยว่า ปลอมหรือโกง
เฮ้ยเขาไม่มีปัญหากันใช่ไหมสีแดงกับสีเหลืองเนี่ย
ฮะ
เขาไม่มีปัญหากันใช่ไหม
ไม่มี
สีแดงกับสีเหลืองไม่มีอะไรกัน
โอ้ยอ๋อ โอ้โห
นี่ ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นน้ำเต้าทองนะท่านใดอยากมอบรางวัลได้นะครับ
แต่เขาเรียกว่าสิงโตกินเหล้า
อ๋อ
แหมวันนี้เล่นเป็นภาคพื้นโบราณไปเลย ใครอยากเห็นสิงโตเมาบ้างเนี่ย
เออ ผมเห็นที่กองเมาเพลง
โอ้ยอันนั้นเขาน่าจะเมาจริงนะเมาอะไรก็ไม่รู้เลย
รับบทได้สองบทบาทนะ เฮ้ย ง่วงเหรอฮะ
ครับตอนนี้ก็ช่วงที่สิงโตนะครับกำลังกินเหล้านะครับ
เราดูการมีสีเนี่ยสิงโตกินเหล้า
มี2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเล็ก1ตัวทั้งหมด3ตัวนะครับ ตอนนี้ ที่ตรง1นะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับระวังระวังหลังท้ายก่อน
วันนี้การแสดงของเรานี่เอามาใน3 อีกชุดเลย
ครับผม
แล้วนี่ก็จะเป็น
โต
สิงโตต่อตัว
สิงโตต่อตัว
แล้วเรามาดูว่าเขาจะต่อได้กี่ครั้ง
นี่ครับ
ครับอะไรนะครับเดินได้นะครับตอนนี้
เอาละตอนนี้สิงโตได้ข้ามน้ำเต้าน้ำเต้าที่เปรียบเทียบเหมือนเป็นเหล้าเซียน
อ๋อ
นะฮะ ดูพญาสิงโตนี่ว่ากินเหล้าเมาเหมือนคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมจะเต้นเอง
เล่าเซียนนะครับหรือเต้าจากสวรรค์นะครับ
โอ้โหเฮ้ยมันอารมณ์อะไรวะเนี่ย รสเหมือนซอสหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะชิมก่อน อ่า อาจารย์ที่เหยียบเก้าอี้นั่งนะไม่อยากไป นี่ น้องเอาเก้าอี้นั่งก่อนไหน นะครับ ครับผม
ไม้สูงสูง
ครับ
เราต้องดูสิงโตก่อน
อ๋อครับผม
เพราะเขาจ้างสิงโตนะ เขาบอกต่อตัวเขารู้แต่เขาจ้างสิงโต
อ๋อ
ก็ต้องดูสรีระสิงโตก่อนมันเป็นประเพณีของ
ครับตอนนี้
ชาวไทยกับชาวจีน
ยังไงก็ต้องเป็นสิริมงคลต้องมีสิงโตก่อน
ใช่
แต่ว่า นำเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ขอบคุณประธานขวัญ
ครับผม
และประธานเอกด้วยนะครับ
ไอ้แม่ถีบเลย
ไอ้มันแย่งเหล้ากันใช่ไหมเนี่ย
แย่งเหล้าไอ้นั่นก็เอาไอ้นี่ก็อยากจะกินเฮ้ยโอ้ยใจเย็นๆเฮ้ยเอาเฮ้ย
กันตอนนี้ระหว่าง
สิงโตไม่ยอมมาแย่งมันเลย
โตนี่
นี่แหละสิงโต ไอ้หัวมันเป็นเยอะไอ้เลิกของกินมากเลยไอ้มึงแย่งเหล้ากูไอ้เอามานี่ ไอ้มึงเอามาไอ้มึงแย่งกูมาทำไมมานี่ไอ้ เหล้าวัวนะเว้ยไอ้เหล้าวัวมานี่มานี่โอ้ยเอ้า มึงยังไม่ออกเหรอ โอ้โหเล่นรู้หมดทุกเต้าแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โหมันได้กินต่อเลยอะ
เอาไม่พอไปแย่งสิงโตกิน
แล้วเรากินไม่กินเลย โอ้โห ไปเมาข้างเจ้าภาพเนี่ยเอา เฮงๆรวยๆ